ครับวันนี้อยู่กับจิ๊กกะโบนัสนะครับวันนี้เราจะทำอะไรกันครับ นี่เดี๋ยววันนี้นะคะแม่ๆกับพี่โบนะคะเราจะมาทำการล้างรถ นี่ วันนี้เราจะล้างรถกันนะทุกคนมีรถมากมายหลายอันเลยนะวันนี้พี่โบบอกว่า แอบล้างไปบ้างแล้วแหละนะ <laughs> นี่ตอนนี้นะพี่โบกำลังเอาน้ำนะ หย่อนรถลงไปในน้ำเลยเหรอ เดี๋ยวแม่ว่าเราตักน้ำมาใส่กระมังนี้ดีกว่าไหมลูก โอเคเปล่า
คือ
โอเคเดี๋ยวแม่ตักน้ำใส่กระมังนี้ให้นะ นี่ตอนนี้นะแม่เอาน้ำแล้วก็ฟองเขาเรียกอะไรนะฟองสบู่เหรอพี่โบ bubble เหรอ นี่พี่โบล้างเลยล้างรถเลยล้างเขย่าเขย่าเลยนี่ทุกคน รถของพี่โบ เต็มไปหมดเลย นี่คือรถอะไรบ้างไม่รู้นะเอาพี่โบล้างเลยครับอยากล้างอ่ะ อยากล้างหรือเล่นอะไรก็ไม่รู้ อยากล้างหรืออยากเล่นน้ำครับ
เล่น
โอ้อยากเล่นอะทำยังไงดีอะ
ขึ้นแม่น้ำ
ฮะ
แม่น้ำ
เอาฟองเต็มไปหมดเลยอันนั้นมันรถอะไรอะ
ยกเข่ง
รถเคนเหรอ รถเคนลงน้ำมุดน้ำไปเลยบุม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 ไปเลย
แล้ว
ฮะ เฮ้ยนั่นมันรถแข่งนี่นะ รถแข่งแล้วก็ล้างเหรอลูก
ยัง
เอาล้างหมดเลยนะ นี่แม่จะช่วยนะนี่ นี่โอ้ยพี่โบ แล้วคันนี้ทำไมล้อมันหายไปไหนอะลูก ล้อสีแดงๆมันหายไปนะ นี่ ล้างแล้วก็จะดูสภาพใหม่ๆหน่อยนะทุกคนใช่เปล่า เอ้ยทำไมสีเขียวคันนี้มันเท่จังเลยเนี่ย โอ้โห เขียว เอาแช่มันไว้แช่มันไว้ก่อนใช่ไหมเอาช่วยกันช่วยกันแล้วช่วยกัน ฟองเต็มไปหมดเลยแล้วเดี๋ยวเราจะเอารถไปตากแดดให้มันแห้งแล้วเราค่อยเก็บเข้าตู้ใช่ไหมครับด้วย อะไร
อู้
รถเต็มไปด้วยฟองเลยไอ้เจ้าฟองสบู่ ว้าว ว้าวนี่เอาอีกหน่อยเอาอีกหน่อย เอาอีกหน่อยฟองสบู่ นี่เดี๋ยวแม่ขอตัวเอารถขึ้นจากน้ำก่อนนะ นี่พี่โบกำลังเอาขึ้นจากน้ำแล้วพี่โบเอาขึ้นจากน้ำเลยนี่ตอนนี้เรากำลังเอารถขึ้นมาตากแห้ง เฮ้ยรถคันนี้มันไม่มีหลังคานะเนี่ยโบ สีชมพูไว้ สีชมพูสวยมาก โอ้ตอนนี้นะคะพี่โบกำลังเอารถเรียงพี่โบเรียงสวยๆเด้อ สวยๆเด้อ <laughs> พูดใหม่ดิ สวยๆเด้อ เออสวยๆเด้อ เออสวยๆเด้ออ่ะพี่โบเรียงนะเดี๋ยวแม่เจ้าขึ้นให้ ว้า
ว้าว
ว
สีเขียวสีเขียว
สีเขียวสีเขียวไหนนี่สีเขียวอยู่นี่สีเขียวอยู่นี่ เจเดนนี่ แล้วก็รถแข่งเอาพี่โบเอาเร็วขึ้นไปเรียงเร็ว เดี๋ยวแม่จะรวมให้ดูนะว่ามันมีอะไรบ้าง โอ้ยพี่โบเอาไปทีเดียวเยอะขนาดนั้นเลย ทุกคนพี่โบเอาไปเยอะมากเลยนะบางคันก็ยังมีฟองอยู่เลยเราสลัดไม่หมด
ล้างก่อน
เอาล้าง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 ก่อนล้างก่อน <laughs> นี่ว้ายวีวอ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 รถตำรวจมาวีวอวีวอ นี่วีวอ อุ้ยอันนี้มันคือรถอะไรอะกัปตันอเมริกานะเนี่ยอ๋อกัปตันอเมริกา จะหมดยังนะ จะหมดยังนะ จะหมดยังครับ
ยังไม่หมด
อ้าวยังไม่หมดเลยปุ๊บ นี่แม่เจออีกสองอ่ะพี่บอไปเรียง พี่บอไปเรียง อู้สีแดงไอรอนแมนหรือเปล่าเนี่ย เอาไปเรียงครับ เฮ้ยเป็นอะไร อ่ะลูกเอาอีก3 คันเรียงด้วย เย้หมดแล้วในนี้หมดแล้วรถของพี่โบที่พี่โบล้างวันนี้โอ้โหโบ วันนี้โบล้างรถเป็น10 10 20 คันเลยนะเนี่ยพี่โบ โอ้เรียงสวยมากพี่โบเรียงเสร็จแล้วใช่ปะครับ เรียงเสร็จแล้วนี
เอาลงได้เปล่า
่ เดี๋ยวครับยังเอาลงไม่ได้เราต้องตากมันให้แห้งก่อนนะคะพี่โบเข้าใจเปล่า ยังไม่แห้งเลยนี่ทุกคนพี่โบกำลังจะเอาลงน้ำอีกแล้วนะดูรถแต่ละคันของพี่โบสิสวยๆทั้งนั้นเลยทุกคนบางคันก็สภาพสมบูรณ์แบบบางคันก็สภาพไม่สมบูรณ์แบบนะตอนนี้พี่โบกำลังเอารถลงน้ำอีกแล้วเหรอ ล้างอีกรอบนึงเหรอครับ โอ้ล้างอีกรอบนึงเลยก็ได้อ่ะโยนลงไปเลยดูดิ มีทั้งหมดเยอะมากเลยนะทุกคนวันนี้พี่โบเลือกเอาแต่พวกรถสวยๆมาล้างนะพวกแมคโครยังไม่ได้ล้างเลยนี่ ลงไปแล้วกำลังจะเต็มกระมังคืนเหมือนเดิมแล้วนะนี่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 เอาเลยแค่นี้แม่ช่วยได้เปล่า โอ้ยให้แม่ช่วยนะ นี่ รถก็ได้กลับไปอยู่ในเปียกฟอง bubble อีกรอบหนึ่งแล้วใช่ไหม นี่พี่โบกำลังช้อนฟองออกอะครับ เอ้าทำอะไร นี่ทุกคน พี่โบก็เอารถลงไปแช่น้ำอีกเหมือนเคย เช่นเดิมไม่เป็นไรดีเหมือนกัน ดินที่ดินมันจะได้ร่วงลงไปอยู่ในน้ำรถเราจะได้สะอาดใช่ไหมคะพี่โบ โอเค นะเดี๋ยววันนี้พี่โบขอตัวไปล้างรถต่อให้เสร็จก่อนนะทุกคน โอเคป่ะพี่โบ เอามาฝากพี่ๆทุกคนก่อนเร็ว ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกด
ถูกไลค์
ไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ใครครับ ให้พี่นัทด้วยนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บ